Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ทางเราก็ เพิ่งตื่นนะ วันนี้แบบสะดุ้งตื่นแต่เช้ามากเลย ปกติก็ เจ็ดโมงก็คือตื่น ตอนนี้คือหกโมงครึ่งนะคะ ก็คือปกติแล้วอะตื่นมาเราก็จะกินน้ำเป็นอย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบ อ่า ออกกำลังกายเนาะ ก็เดี๋ยวจะกินอาหารเสริม นี่นะคะ ตอนนี้กำลังลองไปของ ดี ไอ ไอ อยู่นะ เขาบอกว่าให้กิน ให้กินก่อนออกกำลังกาย สามสิบ นาทีนะคะ ก็ คือ รู้สึกอึ้งตัวเองอยู่เหมือนกัน วันนี้สะดุ้งตื่นแต่หกโมงครึ่ง งง ปกติคือเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง แต่วันนี้แบบอะไรดลใจให้ตื่นหกโมงครึ่งก็ไม่รู้ แล้วตื่นมาก็คือไม่ง่วงไม่หลับต่อด้วย ก็ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่รอครบ สามสิบ นาทีเนาะ เราก็จะถ่ายโซเชียล ดูเมลลูกค้าต่างๆ ก็แล้วก็เช็คงานต่างๆเนาะ นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยไป ล้างหน้าแปรงฟันกันนะคะทุกคน หาวเฉยๆแต่ไม่ได้หลับต่อแล้วนะจ๊ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. Love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah.
ก็ออกเสร็จเรียบร้อย สอง คลิปนะคะ เป็นของโคลเอ แล้วก็เดี๋ยวจะออกต่อด้วยของลิลลี่ค่ะทุกคน คือเราเพิ่งค้นพบช่องนี้แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นท่าที่แบบ intense ขึ้นมากว่าของโคลเอ แต่ว่าอันนี้มันจะแบบได้ตรงจุดที่เราต้องการเลยเนาะ แล้วคลิปของเขาก็คือเป็นคลิปแบบระยะสั้นๆ ห้า นาที เจ็ด นาทีก็ทำชิลๆไปนะคะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งพักหายใจแป๊บนึงเพราะว่าเหนื่อยมาก วันนี้คือออกแบบฮิตสิบห้านาทีเลยทุกคน ใช้พลังงานไปเยอะมาก
Stay a minute, another minute.
Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
อาบน้ำสระผมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่ไม่ชอบเป่าผมให้มันแห้งไปในแบบจบในครั้งเดียวอะเราก็จะปล่อยให้แบบแห้งด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งก็จะปล่อยให้มันแห้งเองโดยธรรมชาตินะคะ แล้วระหว่างนี้เราก็จะมาลงสกินแคร์กันนะคะ ซึ่งตอนนี้บ้านข้างๆเขาก็ทำบ้านอยู่อาจจะมีเสียงครืดๆนิดนึงนะทุกคนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ก็สำหรับ morning routine ช่วงนี้เนาะทุกคนตัวแรกเราก็ใช้เป็นอันนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นตัว Innisfree นะคะ ชื่อ Blueberry Rebalancing Skin นะคะ ตัวเนี้ยเป็นน้ำตบตัวหนึ่งที่แบบปังมากๆในโซเชียลต่างๆ ทางเราก็เลยไปหามา ลองดูนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาช่วยปรับสมดุลให้ผิวได้ค่อนข้างโอเคเลย แบบหน้ามันน้อยลง แล้วก็ช่วยให้ผิวมีความแบบกระจ่างใสขึ้นเลยอย่างเงี้ย ก็คือเป็นน้ำตบที่เออราคาน่ารัก แล้วก็คุณภาพก็คือดีงามเลยนะคะทุกคน แล้วก็สิวผดไม่ค่อยขึ้นด้วยนะตัวนี้ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะลงเป็นเซรั่มเลยนะคะ ซึ่งเซรั่มช่วงนี้ที่เราใช้เนี่ยก็ชอบตัวนี้นะคะ เป็นของ Mesoestetics นะคะ ทุกคนเป็นตัว เอช เอ densimatrix นะคะ คือเขาจะเป็นเซรั่มไฮยาเข้มข้นทุกคนตัวเนี้ย หลักๆก็คือมีความแบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเป็นหลักเลยนะคะ คือหลังๆอ่ะผิวเราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสิวแล้วเนาะอย่างที่บอกก็เลยไม่ได้แบบใช้สกินแคร์ที่มันรักษาสิวอะไรเงี้ย ก็คือหลังๆต้องการความชุ่มชื้นมากกว่า เพราะว่าเรามีการนอนดึกนอนน้อย บางวันก็นอนไม่พออะไรเงี้ย แล้วผิวก็แห้งๆ บางวันก็แบบขี้เกียจลงสกินแคร์เยอะๆ แก get ปะเออนั่นแหละแบบเหนื่อยแล้วฉันทำงานมาทั้งวันฉันเหนื่อยแล้วฉันก็นอนเลย ก็รู้สึกว่าลองใช้ตัวนี้แล้วเขาแบบเฮ้ยเขาจึ้งจริงๆทุกคน
ตัวนี้รีวิวเยอะมากและเรียกได้ว่าเป็นสกินแคร์ระดับต้นๆของวงการเลยค่ะ เอช เอ densimatrix ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวเด่นของแบรนด์ที่ขาดตลาดหนักมาก ตัวนี้เขาเป็นเซรั่มไฮยาเข้มข้นนะคะ มีไฮยาลูรอนถึง สี่ ชนิดเลย เนื้อสัมผัสบางเบามากแถมซึมไวไม่เหนอะหนะผิวเหมือนที่เราเคยใช้กันเลยนะ แถมช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวทันทีเลยหลังใช้ ไม่ใช่แค่ไฮยาเข้มข้นนะ แต่ยังมีสารสกัดหลักที่เต็มไปด้วยคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็น Marshmallow Root Extract ที่ช่วยส่งเสริมกระบวนการคงอยู่ของไฮยาลูรอนและ Malachite Extract เป็น antioxidant ปกป้องการคงอยู่ของคอลลาเจนกับอิลาสตินตามธรรมชาติของผิวเลย
เดี๋ยวเราจะลงให้ดูว่ามันเข้มข้นขนาดไหนนะ นี่แกเห็นวะก็คือช่วยในการเข้าไปบำรุงทุกชั้นผิวของเราเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนคือแบบบำรุงได้ล้ำลึกมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เนี่ยให้ดูว่าเนื้อก็คือมีความแบบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลยค่ะทุกคน ลงอีกหนึ่งข้างด้วย หลักๆก็คือแบบเน้นเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแบบเต็ม max เลยนะคะเนี่ย ซึ่งเนื้อก็คือแบบเหมือนจะไม่ซึม แต่พอวนๆวนๆวนๆที่ผิวไปอย่างเงี้ย ก็คือมีความว่าแบบซึมเข้าผิวไปเลยเนี่ยเห็นปะ นางซึมเข้าไปแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือผิวดิฉันนะคะ เนี่ยเห็นปะ แล้วก็นางสามารถแบบให้ความชุ่มชื้นกับผิวทันทีหลังที่เราใช้งานเลยนะ คือดีมากทุกคน คือเรารู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวเติมน้ำให้ผิวที่แบบโอเคมากๆเลยสมกับระดับ medical grade ของเขาจริงๆนะคะ แล้วที่เราชอบมากๆคือ feeling ตอนใช้เว้ยทุกคน มันไม่มีกลิ่นอะทุกคน คือมันไม่มีกลิ่นเลย มันเป็นความแบบสกินแคร์สะอาดสะอาด clean clean แบบนี้เลยทุกคน อ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ คือตัวเนี้ยเขาไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองเลยทุกคน ใครที่แบบว่ามีแนวโน้มเป็นสิวง่ายหรือว่าผิวแพ้ง่าย ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้แบบสบายใจหายห่วงได้เลยนะ ซึ่งส่วนตัวเราก็ใช้ตัวนี้ทั้งเช้าเย็นเลยเนาะ ยิ่งแบบใช้ต่อเนื่องมันแบบยิ่งเห็นผลลัพธ์ที่แบบดีมากๆทุกคน ก็หลังๆคือเราใช้แต่น้องคนนี้รู้สึกว่าผิวมันดูแบบอุ้มน้ำดูฉ่ำน้ำมากขึ้นมากๆ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องแบบเมคอัพไม่เกาะผิวเลย คือเมคอัพเกาะผิวดีขึ้นมาก แล้วผิวก็มีความเนี่ยอุ้มๆเด้งดีมาก นุ่มชุ่มชื้น สุขภาพดีแบบ แบบประทับใจเนี่ยช่วงนี้ก็ happy กับน้องคนนี้นะคะทุกคน และหลังจากนั้นเราก็จะมาใช้มอยเจอไรเซอร์แบบบางๆเบาๆนะคะ ก็ยังคงใช้เป็นน้อง Quinya ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ลูกรักลูก love นะทุกคน เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เหมาะกับสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างนี้เลย พอเนื้อเขาจะแบบดีต่อผิวแล้วก็ช่วยรักษาผิวปกป้องผิวจากมลภาวะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกตัวที่แบบใช้แล้ว happy มากๆเลย ก็เนี่ยเสร็จแล้วทุกคนประมาณนี้นะสำหรับสกินแคร์ในตอนเช้าของเราก็จะมีแค่แบบ สองสาม ตัวเป็นหลักนะ ก็คือน้ำตบเซรั่มแล้วก็มอยเจอไรเซอร์แบบแบบเจลนะคะ ก็ประมาณนี้ เพราะว่าส่วนตัวตอนเช้าไม่ชอบลงบำรุงเยอะๆนะคะ ไม่ชอบอะไรที่แบบค่อนข้างหนักผิวอะไรเงี้ยแค่นี้ก็คือแบบโอเคแล้วนะทุกคนเราก็แบบแต่งหน้ากันต่อได้เลย นี่นะคะ everyday look ของทางเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็เป็นลุคแบบว่าเบาๆใสๆกรุบกริบนะคะ พอให้แบบหน้าไม่โทรมเนาะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็คนอื่นเขาจะแบบแต่งหน้าแล้วก็ทำผมใช่ปะแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นคนขี้เกียจนะคะ ทุกคนขี้เกียจทำผมยิ่งถ้า everyday look ก็คือจะไม่ทำผมเลยนะคะ ก็คือจะปล่อยแบบประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญของเราในตอนเช้าเลยเนี่ยก็คือการกินข้าวเช้าค่ะทุกคนเป็นคนที่แบบรัก breakfast เลยขอขึ้น แฮชแท็ก SONGJE love breakfast นะคะ คือแบบต้องกินข้าวเช้าไม่ว่าจะแบบ เริ่มทุกอย่างเริ่มสายกี่โมง แต่คือไม่เชิงข้าวเช้าอะคือต้องกินมื้อแรกอะไม่งั้นคือทุกอย่างจะไม่สามารถดำเนินการต่อได้ทุกคนนึกออกปะมันจะแบบไม่ continue ต่ออะเออเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องไปหาอะไรกินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบไปตอบไลน์ลูกค้าด้วยเพราะนั้นตอนนี้ฉันต้องไปเติมพลังให้ตัวเองก่อนเนาะงั้นก็ไปหาอะไรกินกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนเพราะว่าหิวมากเลยนะคะ
Don't you love when we take our time to make love?
Promise you I'm not wasting time. In the bathtub, we don't gotta rush no, never gonna rush no. My life's in slow mo,
นี่นะคะ
always in a slow mo.
มื้อ เช้าของเรา
I still show up on time.
ข้าวไก่หยองอรชรนะคะ ทุกคน นี่
Hold on a second,
แล้วก็มีกาแฟดำด้วยนะคะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับตอนเช้า
another minute. Hold on a second, love is
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาทานอาหารเสริมกันต่อ ซึ่งช่วงนี้ก็กินเป็นสองตัวนี้นะคะ คือจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่กินอาหารเสริมของ ดี ไอ อยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็จะแบบสลับสับเปลี่ยนเรื่องสูตรกันไปตามแบบสภาพปัญหาผิวในแต่ละช่วงเนาะซึ่งตอนนี้ก็ทานเป็นนี้นะคะ อันนี้เป็นตัว after breakfast นะคะ ตัวนี้หนึ่งเม็ดแล้วก็ทานเป็นเบอร์หก หนึ่งเม็ดนะคะ เป็นสูตรสำหรับแบบป้องกันผิวจากมลภาวะ ต้านมลภาวะ ปกป้องผิวจากมลภาวะอะไรเงี้ยทุกคนดีงามมากๆเลย ก็ทานอย่างละหนึ่งเม็ดจ้า โอเคค่ะทุกคนเราก็กลับมาเจอกันที่มุมทำงานที่คุ้นเคยกันนะคะ ก็นี่แหละคือชีวิตครึ่งเช้าของเรานะคะ คือเป็นแบบ routine ช่วงเช้าก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็คือนี่แหละพอกินคงกินข้าวเสร็จก็นั่งเช็คเมลเช็คงงเช็คงานอะไรกันไปนะคะ แล้วก็บางวันถ้าเกิดแบบงานไม่ยุ่งมากนะ ทางเราก็จะแบบนั่งหา inspiration ในการทำงานต่างๆต่อไปนะคะ แล้วก็เช็คไลน์บ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคนดูโซเชียลบ้างกรุบกริบคือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้าง toxic มากนะเราเราก็ไม่ค่อยอยากเสพโซเชียลเยอะมากเท่าไหร่โดยเฉพาะ Twitter นะคะ เพราะว่ามัน toxic มากแล้วช่วงเนี้ยแบบ คือพอเราเจออะไรที่มัน toxic มากๆใช่ป่ะมันก็กระทบต่อจิตใจเรา แล้วก็เหมือนพานไปเรื่อยเลยไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคือแบบนอยกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ดันเอาตัวเองไปแบบไปเครียดไปกดดันหรือว่าไปหมกมุ่นกับมันมากเกินไปอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยพยายามแบบห่างหายจากโซเชียลนะคะ แต่ว่าก็ยังคงทำนู่นทำนี่ทำ YouTube ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยเท่าเดิมนะทุกคน เพราะช่วงนี้ก็พยายามแบบห่างกันสักพักกับโซเชียลอยู่นะคะ ตอนนี้คืออิ่มมากนะ ก็เราจะกินข้าวอีกทีก็คือตอนช่วงแบบบ่ายๆเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็นั่งเคลียร์งงเคลียร์งานมีแผนจะตัดคลิปส่วนที่เหลือด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่าลงทันตามไทม์ไลน์ที่วางไว้นั่นเองนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ morning routine ของเราค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันนะคะ ก็สำหรับสาวๆคนไหนเนาะที่กำลังหาสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเป็นหลักแบบเน้นๆเต็มเปี่ยมเลยนะเราก็ขอฝากน้องคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ คือมันใช้ดีจริงๆคนสมกับที่เขาเป็นระดับ medical grade เลยนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองมากมายเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองไม่อุดตันในผิวด้วยนะคะ ทุกคนใครที่เป็นสาวผิวบอบบางแพ้ง่ายผิวอ่อนแอ หรือว่าผิวที่แบบเป็นสิวง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แบบปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะทุกคน
ส่วนตัวตั้งแต่ใช้มาก็คือชอบน้องมาก happy มากกับน้องคนนี้นะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่าอยากหยิบมาแนะนำต่อกันนะคะ ทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ เป็นช่องทางออนไลน์ของทาง Mesoestetics นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้เลยเขาก็มีทั้งแบบ Lazada Shopee แล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยนะคะ ทุกคน หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวไปเคลียร์งาน แล้วก็ตัดคลิปต่อแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้เราไปทำคอนเทนต์ประมาณไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย